สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ แหมนะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่นะครับแต่จริงๆเนี่ย ผมได้ พูดถึงหรือว่าเขียนถึง พระเกจิที่นี่เนี่ยนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวัน นะตอนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นเกือบยี่สิบปีนะฮะได้พูดถึงตอนสมัยที่หลวงปู่หยอดท่านยังดำรงขันอยู่เลยนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาสักทีฮะ วันนี้ นะโชคดีนะได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับแล้วก็ได้มากราบนมัสการท่านเจ้าวาดนะครับปัจจุบันท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังด้วยหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับอยู่สมุทรสงครามเดี๋ยววันนี้นะครับนะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ผมอยากจะสัมภาษณ์พูดคุยขอความเมตตาจากท่านนะครับนะหลากหลายเรื่องราวทีเดียวในเรื่องของหลวงพ่อหยอดด้วยนะครับวัตถุมงคลของท่านน่าสะสมมากๆนะครับนะผมอยู่กับหลวงพ่อคำนวณครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
อ๋อเจริญพรจ้ะ
นะบรรยากาศดีครับพ่อนะ
ดีดีดีวันนี้อากาศดีเลย
นะ อากาศดีเลย เอ่อวัดเราเนี่ยมันติดกับอะไรบ้างพ่อนะ
วัดเราวัดเนี้ยจริงๆเขาเรียกว่าวัดสามอำเภอ
สามอำเภอ
ใช่เพราะว่าการวัดที่ตั้งอยู่เนี่ยมันอยู่เขตอำเภอมะวา
อ๋อฮะ
แล้วก็มันจะมีของขวางกั้นถ้าเราไปข้างหลังเนี่ยข้ามสะพานก็จะไปเขตอำเภอวัดเพลง
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นจังหวัดราชบุรี
อ๋อ
ถ้าข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นเขตของอำเภอบางขุนชี
อ๋อ
อะไรเรียกว่าวัดสามอำเภอ
วัดสามอำเภอโอ้นะเท่ากับเราอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเหมือนไข่แดงอะเนาะ
ให้อยู่ ใช่อือหือ
โอ้ วัดสามอำเภอนะส่วนน้ำเนี่ยนะฮะเป็น
น้ำนี่ก็คือน้ำนี่คือเป็นแม่น้ำแม่กลอง
แม่กลอง
อ่าแม่กลอง
นะฮะเราติดเราติดแม่กลองกี่กี่ด้านนะเนี่ย
ติดแม่กลองก็สองด้าน
สองด้าน
อ่าสองด้านก็คือ้คลองใหญ่กับคลองเล็ก
อ๋อ โอ ของใหญ่กับของเล็ก
อ่าถ้า
นะเนอะ
ถ้าคลองเล็กนี่เขาเรียกว่าคลองวัดประดู่
อ๋อ
คลองวัดประดู่ในที่นี้ก็คือสมัยก่อนเสด็จพ่อละห้าท่านประพาสต้นท่านจะผ่านคลองเนี้ย
อ่าฮะ
เข้าไปวัดประดู่ไปหาหลวงปู่แจ้ง
อ๋อ นะฮะฮะ
นี่แหละนะคลองหลังวัดนี่แหละ
โอ้ท่านได้ได้มีโอกาสมาแถวนี้ไหมขึ้นตรงนี้ไหม
มีขึ้นมาดูลิเก
อ๋อ
แล้วก็มาซื้อกับข้าวที่ตลาดหน้าวัด ใน
อ๋อ
ประพาสต้นคำบันทึกไว้
อ๋อนะฮะ
มีมีมีอยู่มีอยู่
อืมวัดวัดนี้เนี่ยมีเนื้อที่เยอะไหมครับ
ก็เฉพาะที่ตั้งวัดอย่างเดียวประมาณสิบแปดไร่
สิบแปดไร่
แต่ว่าอาจเฉพาะที่ของวัดจริงๆเลยประมาณสามสิบแปดไร่
สามสิบแปดไร่
อืม
โอ้ถ้าสามสิบแปดไร่ก็ถือว่าเยอะ
ก็ก็ก็พอประมาณ
นะนั่นนั่นเป็น เป็นที่ของวัดจริงๆแต่ที่ที่วัดใช้ประโยชน์ได้จริงๆสิบแปดไร่นอกนั้นมันเป็นอะไรฮะ
ประมาณสิบแปดไร่ อืม ก็เป็นโรงเรียนมั่ง
อ๋อ
โรงเรียนก็สองหลังแล้วมัธยมประถม
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ที่ของฝั่งโน้นซึ่งทางวัดมันใช้ใช้ใช้งานแทบจะไม่ได้คือมันต้องข้ามฟากกัน
อ๋อ โอ้เป็นที่ของวัดแต่ว่า
ข้ามฝั่งคลอง เป็นที่ของวัด
นะแต่ว่ามันคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
การใช้งานลำบาก
มันก็จะลำบาก
ลำบากนะฮะ
อืมลำบากไม่เหมือนกัน
ปัจ ปัจจุบันเรามีพระอยู่กี่รูปครับที่นี่
ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดรูป
โอ้ถือว่าเยอะเนาะนะสิบเอ็ดรูปก็ถือยังถือว่าเยอะ
ก็ก็พอได้พอได้ พอได้
นะเพราะปกติเนี่ยนะบางบางวัดมีแค่สองสามรูปเองเนาะ เดี๋ยวนี้ยุคปัจจุบัน
เออ อย่างเงี้ยน่าสงสาร
อืม
ยิ่งเป็นวัดใหญ่แล้วการดูแลเนี่ยสององค์มันเหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยเลย
อ๋อ
เหนื่อย
หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้ถ้านับแล้วก็ประมาณ สิบ อืม ฉันเป็นตั้งแต่ปีห้าสี่
ห้าสี่โอ้นะฮะห้าสี่สิบกว่าปีแล้ว
เออก็ประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วนะฮะเออในวัดนี่มีครบเลยไหมเสนาสนะมีอะไรบ้างนะเนี่ย
ก็ครบหมดทุกอย่างก็มีศาลา
ครบหมด อืม
ฌาปนสถาน
ครับ
โบสถ์ศาลาการประเรียน
อืม อืม
กุฏิหอสวดมนต์ทุกอย่างครบหมดที่นี่
ครบหมดโอ
อ่าก็ถือ้ว่าครบองค์ประกอบของการเป็นวัด
โอ้นะหลวงพ่อเข้ามาเนี่ยในเอ่อในยุคของหลวง หลวงปู่ปู่หยอดเนี่ยนะหลวงพ่อได้อยู่ที่นี่หรือยัง
ฉันบวชตั้งแต่เณรโยมพี่
อ๋อเหรอฮะอ๋อแสดงว่านะหลวงหลวงพ่ออยู่ที่นี่เลย
ใช่ ฉันบวช อืม
อ๋อ อ๋อ
ชีวิตของฉันตั้งแต่เริ่มต้นเลยโยมพี่ฉัน
อ๋อ
เป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่
อ๋อ
เป็นเด็กวัดเริ่มต้นก่อนพี่ชายบวชก็เลยมาอยู่กับพี่ชายเป็นเด็กวัดช่วยถือเป็นโตช่วยอะไรตามกิจของเด็กวัดนั่นแหละ
อ่าฮะ อืม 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 อืม
แล้วพอมีโอกาสบวชเณรฉันก็เลยบวช
อ๋อ
ตอนที่บวชนั้นก็อายุสิบเจ็ด
อ่า
ตอนสิบเจ็ดก็บวชได้มา
อืม
จนอายุยี่สิบก็ยติเป็นพระ
อ๋อ
บวชเป็นพระก็ประมาณปีสามสาม
โอ
แล้วก็ยิงยาวมาเลย
้ โอ้หลวงพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตฆราวาสเลยดิ
ไม่ไม่มีเลยไม่เคยไปสัมผัสชีวิตฆราวาสเขา
โอ้ โอ
คือมันสั้มผัสเหมือนกันแต่แต่ว่ามันสัมผัสแค่น้อยเดียว
หน่อยเดียว
คือเราจบป หกประมาณ อายุสัก สิบสิบสามอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
แล้วก็อยู่ไม่กี่ปีแล้วก็มาบวช
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อฮะฮะตอนตอนนั้นคิดว่าคิดว่าจะยิงยาวแบบนี้ไหมฮะ
ไม่ได้ยิงยาวไม่ได้ยิงยาวแต่ว่าทีแรกก็คิดอยากจะสึกอยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าไอ้การบวชของเราช่วงอายุน้อยๆ
อ่าฮะ
อ่ะสิบเจ็ดยันยี่สิบมันก็ยังโอเคอยู่นะ
ครับ
พอบวชพระแล้วยี่สิบฝ่าไปยันสามสิบนั่นมันเป็นวิกฤตของพระบวชใหม่
อืม โอ้
เพราะว่ามันหนึ่ง
อ่ะ
มันเห็นสังคมภายนอกมันอยากจะไปเห็นคนโน้นก็มีครอบครัวแล้วก็อยากจะไปใช้ชีวิตแบบครอบครัว
อืม อ่าฮะ
เจอผู้หญิงสวยแล้วก็ชอบอะไรพวกเนี้ย
อ๋ออ๋อ
มันก็เลย ต้องมีวิถีชีวิตของเอาธรรมะเข้ามาข่ม
อืม
พอเราเห็นผู้หญิงสวยเราก็โอ้ผู้หญิงคนนี้สวยจัง
อืม อืม
เออเราก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คงอีกไม่สักพักก็จะคงจะแก่จะเหี่ยวจะย่นพอไม่นานเท่าไหร่ปุ๊บมันก็จะมีคนที่มีอายุแก่ๆเดินมาพอดี
อืม อืม
ก็ทำให้เราเอาตรงนั้นมาเป็น เป็นอนุสติให้เรา
อืม อืม
ปลดไอ้ความที่ความต้องการที่มันอยากจะสึกมันก็จะเบาลง
อืม อืม เบาลง
แล้วก็ต้องหาวิธีการเนี่ย
อ๋อ หาวิธีการ
เออมันนั้นเราจะอยู่แบบสี่พระเรื่องมันจะอยู่ยาก
อืม อยู่ยากนะ
ด้วยธรรมชาติด้วยวัยด้วยอะไรหลายๆเรื่อง
อ๋อฮะ อ๋อฮะแต่ก็ก็ถือว่าผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้
ก็ผ่านวิกฤตผ่านเตือผ่านวิกฤต
นะต้องถือว่าผ่านวิกฤตนะ
เออผ่านวิกฤตอ่าผ่านวิกฤต
นะก็ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าหลวงพ่อก็อยู่ในสมัยของหลวงปู่หยอด
ใช่
อืมได้เห็นวัดปฏิบัติของท่าน
ก็ ปู่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อือฮึ
หลวงปู่ยอดท่านพูดน้อยตัวเล็ก
อือฮึ อืม
แต่ว่าเมตตาใจดีแล้วก็ท่านชอบเลี้ยงสัตว์
อืม อืม อ๋อ
ความเมตตาของท่านสมมติว่า สมัยก่อนท่านจะทำเชือกเอง
อ่าฮะ
เชือกใหม่ห้าสี่ที่เป็นต้นกำเนิดของที่วัดเนี่ย
ครับ
ท่านจะตีเส้นเองนะไม่ใช่เชือกสำเร็จเหมือนปัจจุบันนี้
ตีเส้นเอง
ก็คือเอาเส้นมาเข้ากลุ่มแล้วก็มาตีเส้น
อืม อ๋อ
ตีเส้นเสร็จแล้วก็มาจับกลุ่มแล้วก็ทำเป็นเส้น
อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วท่านก็มานั่ง ทำเป็นเชือก
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็แจกแต่ว่าสมมติว่าโยมพี่มาเงี้ยมาขอเชือกท่านไม่ได้ให้เส้นเดียว
อืม อือฮึ ครับ
ท่านก็หยิบให้มันจะเป็นกระจกเลย
ให้แบบนั้นเลย
ท่านให้อย่างนั้นเลย
โอ
อ่าก็บ้อกว่าอันนี้เพื่อไปแจกคนอื่นเขาด้วย
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าเชือกทำยากไหมยากกว่าจะได้แต่ละหนึ่งเส้นมันยาก
ฮะ อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่าท่านแจกด้วยความเมตตาไงไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ
แจกอย่างเดียวด้วยนะแจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียว
อ๋อ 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 เห็นว่านะในยุคสมัยหลวงพ่อหยอดเนี่ยประสบการณ์เยอะมากเลย
อืม อืม ประสบการณ์ถ้าเอาพูดถึงเรื่องประสบการณ์ของปู่จะเป็นเรื่องเชือก
เรื่องเชือก
อืม
อืม
เชือกหลวงพ่อนี่มีปาฏิหาริย์มาก
อืม
โดยเท่าที่ฟังมานะ
ครับ
คนสมัยก่อนที่เอาเชือกหลวงพ่อส่วนมากเขาก็จะ ใช้เองด้วย
อืม
แล้วก็ไปให้เด็กตัวเล็กๆอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
มันก็มีเด็กแถวเนี้ยตกน้ำ
อืม อืม
ตกน้ำเอาพ้นสุดท้ายเด็กคนนี้มันอายุมันน้อยถ้าตกก็คือจมเอาว่าง่ายๆ
อืม อ่าฮะอืม
ถ้าคนไม่เห็นก็คือตาย
อ่าฮะ
แต่เด็กคนนี้ตกน้ำไปมันกลับไม่จม
อ๋อ
มันลอย
ลอย
ก็พ่อแม่มาดูเอ้าลูกตัวเองตกน้ำไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไปห้ากันใหญ่เอาพ้นสุดท้ายเด็กลอยตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บปอง
อือ อ่า อ่า อ่า
ก็ไป
อุ้มขึ้นมาได้
อมมาใช่
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วเรื่องพวกนี้มันก็มีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับ สมัยก่อนฉันมีโอกาสไปที่วัดพระแก้วมรกต
ครับ
ไปเจอคนเฝ้าอ่ะ
อือฮึ
ไอ้ที่เป็นหน่วยของราชวังเนี่ย
ครับ
ก็จะมีที่ให้เฉพาะพระอาจารย์ไปกราบเขาก็ถามว่า
อืม
เอาพระอาจารย์มาจากวัดไหนฉันก็บอกว่าฉันมาจากวัดแก้วเจริญโอ้ยวัดหลวงปู่ยอดใช่ไหมบอกว่าใช่
ครับ อืม
บอกเนี่ยสมัยก่อนหลวงปู่มาปลุกเสกที่นี่บ่อย
ครับ
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยแจก
อืม
ให้เขา
ครับ
เขาเป็นคนอยุธยาพอกลับไปบ้านเขาก็เอาลูกเชือกที่ได้ไปเยอะๆเอาไปแจกลูกแจกหลาน
ครับ
แล้วมันมีหลานเขาคนหนึ่งตกน้ำเชือกเดียวเหมือนกับที่เล่าให้ฟังนี้เนี่ย
อืม อืม อ๋อ
คนสุดท้ายไปเจอเด็กมันลอยตุ๊บป้องตุ๊บป้องใส่เชือกเส้นเดียว
โอ
อ่า
้ นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่เขาก็พูดกัน
ใช่มันมัน
เลยทำให้ มีคนอยากได้วัตถุมงคลของท่าน
ทุกอย่างพระเกจิโบราณท่านไม่ได้ดังเพราะว่าการโปรโมท
ครับ อืม
การกล่าวการโฆษณาการอะไรพระเกจิโบราณจะดังด้วยประสบการณ์ของวัตถุมงคลถูกต้อง
อืม ประสบการณ์ อืม อืม เป็น
ด้วย
แบบปากต่อปาก
ถูกต้องมันจะเป็นกระแสอย่างนั้น
อืม กระแสอย่างนั้นนะฮะโอ้
อืมเขา
ตอนสมัยหลวงปู่หยอดดำรงขันอยู่เนี่ยนะหลวงพ่อได้ติดตามท่านไปไหมเวลาปลุกเสกวัตถุมงคลได้มีโอกาส
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไปเพราะว่า
ครับ
สมัยนั้นท่านดังโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเต็มเลย
เต็มเลย
โอ้เต็มแล้วเราจะไปเข้าถึงตรงไหนเนี่ย
<laughs> ก็ เออฮะอืม
เข้าไม่ถึงหรอกเข้าไม่ถึงแล้วลูกศิษย์ใครก็อยากจะไปกันทั้งนั้นใครก็อยากจะตามท่านไป
เออฮะ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะอ่าท่านตอนนั้นเนี่ย
ไป
ท่านสนิทกับองค์ไหนมาก ในยุคนั้น
ถ้า ถ้ายุคนั้นถ้าเอาความสนิทเลยท่านจะสนิทหนึ่งหลวงพ่ออุตตมะ
พ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม
แล้วเออถ้าว่าเอาสนิทแบบนิดแนบเชื้อเลยก็จะเป็น
อืม
หลวงพ่อลำไย
อ๋อ วัดทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี
ใช่ พ่อลำไยถ้าท่านมาปลุกเสกแถวละแวกนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดแก้วท่านจะแวะมา
อืม
แวะมาหาหลวงปู่
อ๋อ อ๋อ
หลวงปู่แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่จะได้ในกันมากก็หลวงพ่อเกวัดแม่น้ำ
อ๋อ หลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำ
อ่า
โอ้ นะก็ดังๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
อืม
ส่วนหลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อเปิ้ลก็สนิท
พ่อเปิ่นก็สนิท
อ่าพ่อเปิ้ลสนิท
วัดบางพระ
แต่พ่อเปิ้ลกับหลวงพ่อยอดท่านจะอายุจะทิ้งกันประมาณสิบสองปี
อืม สิบสองปี
ก็คือหลวงพ่อเปิ้ลท่านเกิดปีกุลเหมือนกัน
อืม อ๋อ
หลวงพ่อยอดท่านก็เกิดปีกุลแต่ว่ากุลกันคนละรอบ
อ่าฮะ คนละรอบ
แต่ว่าทำไมหลวงพ่อเปิ้ลทำไมถึงทำเสื้อ
อ๋อ เออ
เออเกิดปีกุลปีโมนะ
เออเออเออฮะ
เขาว่าปีมันไม่ชงกัน
อ๋อเหรอฮะ
มันจะเกื้อกูลกัน
เกื้อกูลกัน
อ่าโม่โม่กับเสื้อมันจะเกื้อกูลกัน
เออ แล้วท่านก็ไปดังเสือจริงๆด้วยนะ
ใช่แล้วท่านจะดังเสื้อ
โอ
ดังเสื้อ้
นะฮะแต่อย่างอย่างหลวง
ดังเสื้อ
หลวงปู่หยอดนี่ ท่าน ท่านดังแค่ไหมเจ็ดสีอย่างเดียวเลยอะฮะ หรือว่าอย่างอื่นมีด้วย
จุด ก็ยังอื่นมันก็ดังแต่ว่าจุดเริ่มต้นของที่นี่คือใหม่ห้าสี่คน
อืม ไหมห้าสี
ก็คนเลย
แล้วแล้วไอ้เจ็ดสีมาไงฮะ
เจ็ดสี่มันไม่มันเป็นของหลวงปู่ใจ
หลวงปู่ใจ
แต่ว่าคนชอบไปเรียกกันว่าใหม่เจ็ดสี่จริงๆก็ต้องเรียกว่าใหม่ห้าสี่
ไหมห้าสี
เขาเรียกถ้าเรียกชื่อเต็มเขาเรียกว่าใหม่เบญจรงค์ห้าสี่
เบญจรงค์ห้าสี อ๋อ
ถาม ถามว่าทำไมมันถึงได้เป็นใหม่ห้าสี่
เออ อ่าฮะ
เพราะว่าสมัยก่อนหลวงปู่ใจเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เนี่ยท่านจะทำใหม่เจ็ดสี่
อืม อืม ไหมเจ็ดสี
แต่ว่าใหม่ของท่านทำไม่ใช่ว่าเอามาคล้องคอแต่ท่านทำเอาไว้ผูกตะกรุดโลกธาตุ
อ่าฮะ อ๋อ
ก็พันกับตะกรุดมหาระงับ
อ๋อ ตะกรุดอืม
เออแล้วหลวงปู่ท่านก็เอาวิธีการของการทำใหม่เนี่ยเอามาดัดแปลงแล้วมาทำเป็นเชือกคอ
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ว่าท่านไม่เทียบอาจารย์
อ่าฮะ
ก็คือลดสี่ลง
อ๋อ เราสีลง
ก็ให้เป็นห้าสี่
อ๋อนี่
คือไม่เทียบเท่าอาจารย์
โอ้ นี่ถ้าไม่ ถ้าไม่มาคุย ไม่มาขอข้อมูลนี่
อืม
เราจะ เราจะสับสนกันตลอดเลยนะเพราะว่าที่ออกไปเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าไหมเจ็ดสี
ใช่
ไหมเจ็ดสีเพราะว่าหลวงพ่อใจท่านดัง
อืม ใช่
ไหมเจ็ดสี แต่หลวงพ่อหยอดเนี่ยเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์
นะเป็นลูกศิษย์ของท่านไหมห้าสี เพราะว่าท่านไม่อยากจะเทียบอาจารย์
อืม ใช่
อ๋อ นะฮะนะฮะแล้วก็ได้รับความนิยมแต่จริงๆวัตถุมงคลเนี่ยผมไปดูในตู้นะพ่อวัตถุมงคลของหลวงพ่อหยอดเยอะมากเลยอ่ะ
ได้ความนิยม อืม เยอะ
อ๋อ
ท่านมาออกเยอะก็ตอนช่วงที่ท่านดังแต่ว่าถ้าเป็นชุดแรกๆเลยก็จะเป็นสองสี่เก้าเจ็ด
อ๋อ สองสี่เก้าเจ็ดสองสี่เก้าเจ็ดนี่เอ่อท่านท่านทำเอง
ทำเองหลวงปู่ทำเองทำอะไรเอง
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
หามวลสารเองอะไรเองแต่ว่าสองสี่เก้าเจ็ดมันจะมีทั้งหมดหลายพิมพ์
ครับ อือฮึ
แต่พูดถึงเรื่องของผงพุทธคุณต่างๆและวิธีการเสกณปัจจุบันนี้มันหายากการที่จะทำแบบอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อฮะ
วิธีการก็คือหลวงปู่ท่านจะไปรวบรวมมวลสารที่เป็นมวลสารดีทั้งหมดจะเป็นสมเด็จวัดระฆังบางของพรม
ครับ ครับ
หรือว่าผงมวลสารอะไรก็ตามที่เป็นมวลสารดีทั้งหมดที่คนเขาถวายมา
อือฮึ
ท่านก็จะมาพีก็คือมาตำให้เป็นผงแล้วก็ใส่เป็นหีบไว้
อ่าฮะ ครับ ครับ
พอถึงเวลา ได้เยอะๆตามที่ท่านต้องการแล้วนะ
อือฮึ
ท่านก็จะเอาหีบเนี่ยใส่ล่องเรือ
ล่องเรือ
สมัยก่อนมันต้องนั่งเรือ
อ๋อฮะ
ล่องเรือไปหาหลวงพ่อแช่ม
อ๋อ
วัดตากล้องให้ท่านให้ท่านจิตปลุกเสกให้
ไปหาหลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง
ไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำให้ท่านให้ท่านจิตให้
อ๋อ
ไปหาหลวงพ่อเตห้างเพราะอะไรสมัยนั้นที่ดังๆท่านจะไปหาหมด
ไปหาหมด
เก่าหีบเนี่ยไปให้ท่านได้ทาน
อ๋อ
แล้วพอสุดท้ายท่านเก่าหีบกลับมาที่วัด
อ๋อ อ๋อ
มาไว้ที่โบสถ์
ครับ
คนที่ปลุกเสกสุดท้ายก็คือหลวงปู่ใจวัดเด็ด
โอ้โอ้โห
หลวงปู่ใจท่านจะมีวิธีการปลุกเสกของท่านที่ไม่เหมือนของอื่นท่านจะปลุกเสกเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร
อ่า ครับ อ๋อเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร
คือ ก็คืออย่างละเจ็ดอ่ะทุกทุกวันอังคารทุกวันเสาร์ปลุกเสกอย่างละเจ็ดครั้ง
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
พอปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีพระองค์หนึ่งท่านชื่อว่าคุณสมรสมัยนั้นท่านบวชแล้วท่านดูแลโบสถ์
ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลลูกกุญแจที่ใส่หีบนั้นเอาไว้อะหีบองค์พระ
ครับ ครับ
พอปลุกเสกครั้งสุดท้าย
อืม
ท่านก็ไปไขดูอะตอนที่ปู่ใจปลุกเสกเสร็จปุ๊บท่านกลับไปแล้วก็สงสัยก็ไปไขดูว่าผงจะเป็นยังไง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
พอไปเปิดดูว่าตกใจเลย
อืม
ผงทั้งหมดที่เขาล็อกกุญแจไว้แล้วปู่ใจปลุกเสกเนี่ยมันยังไงมันออกไปได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แต่ผงมันเขียนเป็นยันแปดทิศ
อืม
ขึ้นไปรูปยันแปดทิศ
ในเนื้อผงอ่ะ
ใช่
โอ้
แล้วก็ท่านก็เลยไปเรียกหลวงปู่หลวงปู่ยอดมาว่า
อ่า ครับ
เรียกหลวงพ่อมาให้มาดู
อืม
ว่าเนี่ยมันผงมันขึ้นไปรูปยันเลยหลวงพ่อยอดท่านเห็นบอกอย่าไปบอกใครท่านเอาไม้พายลูบ
อืม
ลูบ ลูบลูบให้ไม่มีอะไรเลย
ทำไมอะฮะ
ท่านไม่อยากแบบให้คนรู้มาก
โอ
อ่าให้คนรู้มาก
้ อ๋อ
พอผงทั้งหมดได้ผงเรียบร้อยแล้วก็คราวนี้ก็เริ่มเอาผงทั้งหมดเอามาทำพระ
อ๋อ
พิมพ์พระต่างๆที่เป็นสองสี่เก้าเจ็ดทั้งหมดมีทั้งหมดหลายพิมพ์พอเสร็จแล้วได้จำนวนที่ท่านคิดเอาไว้แล้ว
อ่าฮะ อืม
ท่านก็ จัดพิธีปลุกเสกปีสองสี่เก้าเจ็ด
โอ
ผงเนี่ยทำตั้งแต่สองสี่เก้าหก
้ ทำตั้งแต่สองสี่เก้าหกแล้วก็มาเสกปีสองสี่เก้าเจ็ด
ใช่ เออ
โดยหลวงพ่อใจวัดเสด็จ
อืม
ท่านเสกให้
ใช่มันมีพระที่นิมนต์มาปลุกเสกตอนนั้นน่ะทั้งหมดเก้ารูป
อ๋อ
หนึ่งหลวงปู่ใจเป็นประธาน
หลวงพ่อใจ
สองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
โอ้
สามหลวงพ่อ แช่มวัดตากล้อง
อ๋อ ครับ
เอ่อหลวงพ่ออวงวัดบางมันทอง
อือฮึ
เอ่อ แล้วก็ เอ่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
ครับ ครับ
เท่าที่จำได้นะ
โอ้โหโอ้ ทำไว้ทั้งหมดกี่พิมพ์อะฮะ
มีถ้าอย่างน้อยประมาณนะไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบ
ถ้า ไม่ต่ำกว่าสามสิบ
สามสิบพิมพ์แต่ละพิมพ์มันก็จะมีจำนวนไม่เท่ากัน
โอ้ ไม่เท่ากัน
บางพิมพ์ก็น้อยบางพิมพ์ก็เยอะ
อ่าฮะที่มีพิมพ์พอจะจำได้อาทิพิมพ์อะไรบ้างครับ
เขามีสมเด็จ
อ่า
อกล่องอกนูนฐานแซม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไหลตรง
ครับ
นางพญานางพญาเสน่ห์จันทร์
ครับ อ่าฮะ
สมนครโกษาพระลพบุรีพระรอด
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ปกใบมะขามเนื้อโป่งเนื้อดำก็แล้วแล้วยังมีพิมพ์อย่างอื่นอีก
อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ
ยังมีคะแนนพิมพ์ลงพิมพ์เล็กอีกอะไรพวกนี้
้ โอ้
หลายพิมพ์หลายพิมพ์
โอ้ ผมไปดูในตู้โอ้หลวงพ่อยังเบาอยู่เลยนะ
ก็ให้ทุกคนแตะต้องได้
อ๋อ
ฉันไม่ได้คิดอะไรหรอกก็ให้ทุกคนมีโอกาสได้ของดี
ให้ทุกคนมีโอกาสโอ้นี่ถ้าถ้ารายการผมออกไปไม่หมดตู้เหรอทีนี้
อืม ก็ก็แล้วแล้วแต่
<laughs> เขามากว้านกันไปหมดตู้เลยเนี่ยฮะ
เพราะว่าทุกอย่างมันเดี๋ยวนี้แล้วไอ้ที่สำคัญพิธีการปลุกเสก
อ๋อ
มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพราะว่าการปลุกเสกของรุ่นเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ปลุกเสกเหมือนยุคปัจจุบันที่เราปลุกเสกกัน
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
ไม่ใช่นั่งแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแล้วก็เลิกกัน
ครับ
สมัยก่อนปลุกเสกสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยเขาปลุกเสก
อืม ครับ
ตั้งแต่หกโมงเย็น
อืม
เรื่อยไปยันหกโมงเช้า
โอ้ข้ามคืนกันไปเลย
ถูกต้องแล้วตอนที่ปลุกเสกมันเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆของพระวัตถุมงคลทั้งหมด
โอ้ โอ้โห โอ
แล้วสมัยนั้นไม่มีพระสวด
้ นั่งเสกเหรอ
ต่างคนต่างนั่งต่าง
โอ
พระอันไหนที่อยู่หน้าองค์นั้นพระทั้งถาดก็สั่นอย่างของหลวงปู่ใจเนี่ยพระสั่นทั้งถาดเลยคนที่เขาอยู่ในพิธีเขาเล่าให้ฟังเนี่ย
้ อ๋อ อ่าฮะ
พอพระเนี่ยสั่นทั้งถาดเลย
อ๋อ
ส่วนอีกองค์หลวงพ่ออวงวัดบางมะทองพระนี่ลอยขึ้นจากถาดขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ
นางพ้ญา
อ๋อ
อ่า
อ่าฮะฮะอืม
แล้วก็มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตลอด
อืม
ในการปลุกเสกที่มันมันแตกต่างกันแต่พอหลังปลุกเสกแล้ว
อืม อืม ครับ
พระพวกเนี้ยหลังปลุกเสกปุ๊บเขาก็จะพระส่วนหนึ่ง มันเป็นพิธีการแบบสมัยโบราณหมายถึงถ้าพระที่นิมนต์มาทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะต้องเตรียมพระไว้ส่วนหนึ่งไว้ถวายพระเกจิที่ท่านมาปลุกเสกให้เอากลับไปเป็นที่ระลึก
อ๋อ
แต่
อืม
มีอยู่สองรูปที่ท่านพูดเหมือนกัน
ครับ
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อือฮึ
ท่านบอกว่าพระชุดนี้ทำยาก
ครับ
จะหาวิธีการการปลุกเสกเนี้ยไม่มีแล้ว
อือฮึ
ท่านบอกทำยากแล้วอีกองค์ก็คือปู่โต๊ะ
ปู่โต๊ะ
เออปู่โต๊ะเนี่ยท่านบอกว่าพระชุดนี้ทำยาก
อืม อือฮะ
การทำแบบนี้ยากไอ้ยากในที่นี้ก็คือ
อืม อืม
การรวบรวมมวลสารได้ที่สำคัญปู่ใจที่ท่านทำพิธีปลุกเสกให้เนี่ย
อืม ครับอืม
แบบอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเขาทำกันแล้วเจ็ดเสาเจ็ดอังคารเนี่ยที่ท่านมาปลุกเสกให้ให้ต่างหากอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าฮะ อืม อืม
แล้วโดยเฉพาะหลวงปู่โต๊ะนะท่านนับถือหลวงปู่ใจมาก
อ๋อ
เออนับถือปู่ใจมาก
โอ้นะฮะแต่ที่ที่ที่อยู่เนี่ยเหลืออยู่อ่ะมันจำนวนไม่เยอะแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะแล้ว
ไม่เยอะไม่เยอะ
จริงจริงๆเนี่ยเอาวัตถุมงคลเก็บตอนแรกเก็บไว้ที่ไหนอะฮะ
วัตถุมันก็จะ
ก่อนที่หลวงพ่อจะจะให้เอาออกมาให้บูชา
มันจะมีห้องพระห้องเก็บพระต่างหาก
อ๋อ
ที่วัตถุทั้งวัตถุมงคลทั้งหมดมันจะเก็บไว้ในห้องที่เป็นห้องส่วนต่างหากที่เป็นห้องพระ
อ๋อ
วัตถุมงคลของหลวงปู่ทั้งหมดจะไปเก็บไว้ที่นั่น
อ๋อ
จะไปเก็บไว้ที่นั่นเมื่อถึงวันดีคืนดีก็ถึงจะเอามาเปิดให้คนบูชา
ถึง เปิดให้ ให้บูชาทีนี้ก็จะมีการแบ่งนะครับนะถ้าใครอยากจะบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่หยอดเนี่ย
อ่า อืม
นะเป็นตู้ด้านล่างที่
ด้านล่างมีหลายอย่าง
ที่คนมาก็จะมาเห็นเลยมีหลายอย่างส่วนด้านบนเนี่ยถ้าขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคลอยู่ในยุคของหลวงพ่อเอง
อืม อืม
นะ